เธอไม่ควรจะเจอเขาในวันนั้นเลย เสียงเครื่องบินดังสะท้อนเหนือสนามบินดูไบยามค่ำคืน กลิ่นเชื้อเพลิงเจือปนกับอากาศร้อนระอุอ้าว ไฟนีออนสว่างวาบเหนือถนนที่เต็มไปด้วยรถหรูแล่นผ่าน นาเดียเดินออกจากเล้าด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความเหนื่อยล้า เธอเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินที่หลายคนอิจฉา สวยสุภาพและมั่นหมายกับนักธุรกิจหนุ่มฐานะมั่นคง แต่ค่ำคืนนั้นมีใครบางคนจับตามองเธออย่างไม่ละสายตา ชายสูงวัยในชุดคลุมสีขาวประดับทองยืนเงียบสง่า ในตาของเขาคมเข้มราวเหยี่ยวมองเหยื่อในเงามืด เขาคือชีคคาลิดมหาเศรษฐีพันล้านผู้ทรงอิทธิพล ชื่อเสียงของเขาเต็มไปด้วยอำนาจเงินทองและความลับดำมืด นาเดียรู้จักชื่อเขาแต่ไม่เคยคิดจะพบตัวจริง ร่างสูงสง่าเดินเข้ามาอย่างมั่นใจทุกก้าวหนักแน่น เธอสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อสายตาสบกับเขาโดยตรง หัวใจเต้นแรงโดยไม่ทราบสาเหตุราวกับต้องมนต์สะกด เสียงพูดของเขาหนักแน่นทุ้มต่ำเต็มไปด้วยอำนาจ คุณคือคนที่ผมรอมานาน เขาพูดเรียบง่ายแต่กดดัน นาเดียยิ้มเก้อแต่รีบหลบตาอย่างสุภาพ เธอรู้ว่าคำพูดนี้ไม่ใช่การทักทายธรรมดา สายตาของเขาเหมือนอ่านทะลุทุกความลับที่เธอเก็บ เธอได้กลิ่นน้ำหอมอาหรับเข้มข้นปะปนกับกลิ่นควัน กลิ่นนั้นอบอวลและทำให้เธอหายใจติดขัด ชีคคาลิดโน้มตัวเข้ามาใกล้ราวกับท้าทาย คุณไม่ควรกลับไปหาคนที่ไม่คู่ควร ประโยคนี้ทำให้ร่างกายเธอชาไปชั่วขณะ เขารู้เรื่องคู่หมั้นของเธอได้อย่างไร นาเดียพยายามยิ้มกลบเกลื่อนและเดินหนี แต่เสียงฝีเท้าและการมองตามไม่เคยหยุด คืนนั้นเธอกลับถึงคอนโดด้วยความหวาดระแวง แสงไฟเมืองใหญ่ส่องลอดหน้าต่างห้องหรูริมแม่น้ำ เสียงเรือยนต์แล่นผ่านทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้ง เธอมองโทรศัพท์ที่มีข้อความจากคู่หมั้น ข้อความหวานซึ่งแต่กลับรู้สึกว่างเปล่า หัวใจเธอสั่นไหวเพราะใบหน้าและคำพูดของชิคาลิดเหมือนบางสิ่งดึงดูดเธอเข้าสู่ห้วงมืดที่ห้ามเข้าใกล้ วันต่อมาเธอได้รับช่อกุหลาบสีแดงเข้ม ไม่มีการ์ดชื่อมีเพียงข้อความสั้นจากคนที่รู้ใจ เธอแน่ใจว่าไม่ใช่คู่หมั้นส่งมา กลิ่นหอมของดอกไม้แรงจนทำให้เวียนหัว เธอทิ้งช่อกุหลาบไว้ในถังขยะแต่ภาพยังตามหลอน ยามค่ำเธอเห็นรถโรลส์รอยสีดำจอดเงียบตรงข้ามตึก กระจกทึบสะท้อนแสงไฟแต่เธอรู้ว่ามีคนจ้องอยู่ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบขาดลม คืนถัดมาเธอเจอเขาอีกครั้งในร้านอาหารหรู เสียงไวโอลินบรรเลงเบากลิ่นเครื่องเทศลอยคลุ้ง เขานั่งโต๊ะเดียวแม้ไม่ได้เชิญ สายตาทุกคู่หันไปมองด้วยความเกรงขาม คุณไม่ควรปฏิเสธโชคชะตา เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม เธอพยายามสงบแต่เหงื่อซึมทั่วแผ่นหลัง เขายื่นกล่องกำมะหยี่สีดำเล็กตรงหน้า ภายในคือสร้อยเพชรสองประกายจนตาพร่า นี่เพียงการเริ่มต้นเท่านั้น เขากล่าวเสียงทุ้มหนัก นาเดียสั่นไหวแต่ยังปฏิเสธด้วยเสียงสั่น ฉันมั่นแล้วค่ะท่านชีค เขายกยิ้มบางแต่ในตาไม่ยอมแพ้ แหวนมั่นนั้นไม่มีค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมให้ได้ ประโยคนี้ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เธอลุกขึ้นอย่างรีบร้อนเดินออกจากร้านโดยไม่หันกลับ อากาศภายนอกร้อนจัดแต่เธอกลับรู้สึกหนาวสั่น ราวกับเงาของเขาตามมาทุกย่างก้าว ในห้องนอนคืนนั้นเธอนอนไม่หลับทั้งคืน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นยามตีสอง เบอร์ไม่ปรากฏชื่อเพียงเสียงทุ้มต่ำแผ่วเบา ผมบอกแล้วคุณเป็นของผมไม่ใช่ของใคร มือเธอสั่นจนทำโทรศัพท์หล่นลงพื้น ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความกลัวที่ไม่อาจบรรยาย เธอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เพียงการตามจีบธรรมดา มันคือการล่าอย่างเงียบงันจากผู้มีอำนาจไร้ขอบเขต และการหลีกหนีอาจไม่ง่ายดายอีกต่อไป นาเดียพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นเพียงความคิดมาก แต่เสียงโทรศัพท์ในคืนนั้นยังสะท้อนอยู่ในหัวใจ เธอมองแหวนมั่นบนมือสั่นไหวใต้แสงไฟสลัว มันควรเป็นเครื่องหมายแห่งความมั่นคง แต่กลับกลายเป็นภาระหนัก ยามเช้าเมืองดูไบตื่นด้วยเสียงเครื่องยนต์และแตรรถ แสงแดดสะท้อนกระจกตึกสูงจนตาพร่า กลิ่นควันและกลิ่นกาแฟจากร้านริมถนนปะปนกัน นาเดียเดินเข้าประตูสนามบินด้วยรอยยิ้มฝืน ทุกสายตาที่มองมาทำให้เธอรู้สึกถูกจับจ้อง เพื่อนร่วมงานกระซิบถามว่าเธอเหนื่อยหรือเปล่า เธอตอบเบาๆว่าแค่ไม่ค่อยนอน แต่ในใจยังได้ยินเสียงคำพูดของชิคาลิด เขาบอกว่าเธอเป็นของเขาไม่ใช่ของใคร ความคิดนั้นทำให้เธอหนาวแม้อยู่ในแดดจัด คืนนั้นเธอเจอคู่มั่นที่ร้านอาหารหรูริมทะเล กลิ่นเกลือทะเลผสมกับเสียงคลื่นซัดชายฝั่ง เขาจับมือเธอแน่นและพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น อีกไม่กี่เดือนเราจะได้แต่งงาน นาเดียฝืนยิ้มแต่สายตาเธอสั่นไหวไม่มั่นคง ทันใดนั้นบริกรนำกล่องเล็กสีดำมาวาง คู่มั่นเธอไม่รู้ว่ามันไม่ได้สั่ง ภายในกล่องคือจี้เพชรรูปดอกกุหลาบ กระดาษโน้ตเล็กๆเขียนเพียงว่าความรักแท้ไม่ต้องรอ คู่มั่นหัวเราะเบาๆคิดว่าเป็นของขวัญจากเธอ นาเดียแทบทำช้อนหล่นจากมือ เธอไม่ได้พูดอะไรแต่ใจเต้นแรงจนแทบแตก หลังมื้ออาหารเธอออกไปยืนริมระเบียง สายลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวกระจาย เธอมองลงไปที่ถนนด้านล่าง รถโรลรอยสีดำคันเดิมจอดเงียบอยู่อีกครั้ง กระจกหน้าต่างสะท้อนแสงไฟแต่เธอรู้ว่ามีใครอยู่ในนั้น เธอรีบเดินกลับเข้าไปในร้านแต่ใจยังสั่น คืนนั้นในห้องนอนเธอฝันร้ายทั้งคืน ฝันว่าเธอถูกไล่ล่าในทางเดินยาวมืดสนิท เสียงฝีเท้าหนักดังตามหลังทุกย่างก้าว เธอตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อท่วมร่าง และเสียงหัวใจเต้นแรง บนโต๊ะข้างเตียงมีกุหลาบดอกเดียววางไว้ เธอมั่นใจว่าเมื่อคืนปิดประตูล็อกแน่นแล้ว กลิ่นหอมแรงแทงเข้าจมูกจนเวียนหัว เธอแทบกรีดร้องแต่รีบปิดปากตัวเอง มือเธอสั่นเมื่อหยิบกุหลาบนั้นออกไปทิ้ง ตอนเช้าเธอตัดสินใจเล่าเรื่องให้คู่หมั้นฟัง เขาหัวเราะและบอกว่าเธอคิดมากเกินไป บางทีใครอาจจะหลงรักเธอเงียบๆ คำพูดนั้นไม่ช่วยแต่กลับทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว เธอเริ่มสังเกตว่ามีชายแปลกหน้าเฝ้าตามในสนามบิน บางครั้งเขาใส่ชุดสูทดำบางครั้งเป็นชุดธรรมดา แต่สายตาที่มองมาเย็นชาเหมือนกันทุกครั้ง1 สัปดาห์ต่อมา เธอได้รับข้อความสั้นๆ อย่าไว้ใจใครแม้แต่คนที่นอนข้างคุณ ข้อความนั้นทำให้เธอหน้าชามือเย็นเฉียบ มันหมายถึงคู่หมั้น หรือใครสักคนที่เธอรัก ในใจก่อเกิดความสงสัยและความหวาดกลัว คืนนั้นเธอนั่งมองไฟเมืองผ่านหน้าต่างอย่างเหม่อลอย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งยามเที่ยงคืน เธอไม่กล้ารับแต่ข้อความเข้ามาแทน ผมเฝ้าดูคุณเสมอคุณไม่ควรกลัวแต่ควรยอมรับ เธอปิดเครื่องทันทีแต่หัวใจยังเต้นแรง รุ่งเช้าเธอส่องกระจกและเห็นแววตาเศร้าลึก ใต้ดวงตาคล้ำดำเหมือนคนนอนไม่หลับหลายคืน เธอถามตัวเองว่าทำไมไม่ย้ายเมืองไปไกลๆ แต่เธอรู้ว่าไม่ง่ายเมื่อชีวิตผูกพันหลายด้าน เย็นวันนั้นเธอได้รับซองสีน้ำตาลไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในคือภาพถ่ายเธอกับคู่หมั้นตอนเดินจับมือ ถ่ายจากระยะไกลอย่างชัดเจนทุกแววตา ด้านหลังภาพเขียนว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ มือเธอสั่นจนภาพเกือบหล่นลงพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในหัวเหมือนเธอได้ยินจริง คืนนั้นเธอฝันอีกครั้งคราวนี้ชัดกว่าครั้งก่อน เธอเห็นตัวเองใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว แต่ชายที่ยืนข้างๆไม่ใช่คู่หมั้น มันคือชีคาลิดในชุดคลุมหรูหราสีทอง ดวงตาของเขามีทั้งความหลงไหลและความน่ากลัว เขากระซิบข้างหูว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลือกชะตา นาเดียสะดุ้งตื่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝันธรรมดา มันคือการครอบงำที่ค่อยๆกัดกินเธอทุกคืน เธอไม่รู้ว่าสิ่งต่อไปที่จะเกิดคืออะไร แต่เธอสัมผัสได้ว่าทุกก้าวเริ่มใกล้ขอบเหวเข้าไปทุกที นาเดียไม่เคยคิดว่าความเงียบยามค่ำจะน่ากลัวได้ขนาดนี้ เสียงแอร์ครางเบาในห้องหรูแต่หัวใจเธอดังกว่า บนโต๊ะกลางห้องมีช่อกุหลาบแดงอีกช่อปรากฏขึ้น เธอสาบานว่าเมื่อคืนปิดล็อกทุกบานประตูหน้าต่างแน่นหนา กลีบดอกชุ่มน้ำค้างราวกับเพิ่งเด็ดมาสดๆ ข้างในมีกระดาษโน้ตสั้นๆ เพียงประโยคเดียว ไม่มีประตูไหนกั้นผมได้ มือเธอสั่นจนกระดาษแทบขาดเป็นเสียง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแทบจะทันทีหลังจากนั้น เธอกดรับทั้งที่ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกแช่แข็ง เสียงทุ้มต่ำของชิคาลิดดังลอดสายมาอย่างชัดเจน คุณหนีผมไม่ได้นาเดีย น้ำตาไหลรินบนแก้มเธอขอให้เขาหยุดตามตื้อ แต่เขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดเพียงว่า คืนนี้คุณจะได้เห็นเองว่าใครคู่ควร ประโยคนั้นทำให้ร่างกายเธอชาเย็นไปทั้งตัว ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น3 ครั้ง แรงเคาะหนักจนบานประตูสะเทือน เธอรีบถอยหลังหัวใจเต้นถี่รัว เธอกล้ากล้ากลัวกลัวเดินไปส่องตาแมวที่ประตู แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ขาแทบหมดแรง คู่หมั้นของเธอยืนอยู่พร้อมใบหน้าเคร่งเครียด เธอรีบเปิดประตูน้ำตาไหลพรากออกมา ทำไมไม่รับโทรศัพท์ฉันเป็นห่วงแทบตาย เสียงเขาสั่นเล็กน้อยเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ เธอโผล่เข้ากอดทันทีร่างกายสั่นระริก แต่กลิ่นน้ำหอมที่โชยมาจากตัวเขาไม่คุ้นเคย มันเป็นกลิ่นเดียวกับที่ติดตามเธอมาหลายคืน กลิ่นเข้มข้นแบบอาหรับที่คุ้นจนแทบอาเจียน เธอชะงักทันทีเหมือนโลกหยุดหมุน คู่หมั้นมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก เธอกลัวอะไรฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เธอพยายามยิ้มแต่ข้างในหัวใจเริ่มแตกร้าว ความสงสัยค่อยๆไหลเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลโหมแรง คืนนั้นเธอนอนไม่หลับแม้คู่หมั้นอยู่ข้างกาย แสงไฟเมืองลอดหน้าต่างส่องเข้ามากระทบผิวเขา ดวงตาเขามืดมนแปลกประหลาดไม่เหมือนเดิม เช้าถัดมาเขาหายตัวไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง บนโต๊ะเหลือเพียงกล่องกำมะหยี่สีดำ ภายในคือแหวนเพชรน้ำงามที่ไม่ใช่แหวนมั่น แสงเพชรสะท้อนเหมือนมีเลือดเกาะอยู่บนผิว กระดาษโน้ตเล็กๆวางอยู่ข้างแหวน เขาไม่คู่ควรกับคุณจริงๆ เธอแทบหยุดหายใจทันทีเมื่ออ่านข้อความ เธอไม่รู้ว่าใครเป็นเขาในข้อความนั้น คู่มั่นหรือชีคาลิดบ่ายวันนั้นเธอทำงานบนเที่ยวบินไปปารีส เสียงล้อเครื่องกระแทกพื้นทำให้ผู้โดยสารสะดุ้ง แต่ใจเธอกลับไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป ระหว่างบริการผู้โดยสารเธอเห็นชายชุดดำ2 คน พวกเขานั่งแถวท้ายสุดจ้องมาที่เธอตลอดเวลา แววตานิ่งเหมือนหินไม่มีแม้รอยยิ้ม เธอพยายามไม่สนใจแต่เหงื่อเย็นผุดเต็มฝ่ามือ เมื่อเครื่องลงจอดพวกเขาลุกออกจากที่อย่างพร้อมเพรียง หนึ่งในนั้นยื่นซองจดหมายให้เธอโดยไม่พูด เธอเปิดดูในห้องพักลูกเรือขณะเครื่องรอเปลี่ยน ข้างในคือภาพถ่ายเธอนอนหลับในห้องนอนเมื่อคืน ภาพถ่ายใกล้ขนาดเห็นลมหายใจ เธอแทบกรีดร้องแต่รีบเอามือปิดปากไว้ ในกระดาษแนบมีข้อความสั้น ทุกลมหายใจคุณเป็นของผม เธอโยนซองทิ้งลงทั้งอย่างรวดเร็วมือสั่นไม่หยุด เมื่อกลับถึงดูไบเธอตัดสินใจไปพบคู่มั่น เขานั่งอยู่ในคาเฟ่เงียบๆใต้แสงไฟสลัว ใบหน้าเขาอิดโรยเหมือนคนอดนอนมาหลายวัน เธอถามตรงๆว่าเขาเกี่ยวข้องกับชิคาลิดหรือไม่ เขาสบตาเธออย่างแข็งกร้าวก่อนตอบสั้นๆ มีบางอย่างที่เธอไม่ควรรู้ ประโยคนี้เหมือนค้อนหนักฟาดกลางหัวใจเธอ เธอถามซ้ำแต่เขากลับเงียบและเบือนหน้าหนี ทันใดนั้นโทรศัพท์เขาดังขึ้น เสียงสายเรียกเข้าคือชื่อชีค เธอแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็นดวงตาเบิกกว้าง เขารีบปิดเครื่องทันทีแต่ช้าเกินไป น้ำตาเธอไหลพรากร่างสั่นจนควบคุมไม่ได้ เธอต้องเชื่อใจฉันเขาพูดอย่างสิ้นหวัง แต่คำพูดนั้นไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว เธอลุกหนีออกจากคาเฟ่โดยไม่หันกลับ อากาศภายนอกหนักอึ้งจนหายใจไม่ออก เสียงเมืองดูไบพลุกพล่าน แต่เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยว ในหัวก้องเพียงเสียงชีคาลิดซ้ำๆ คืนนี้คุณจะได้เห็นเองว่าใครคู่ควร ประโยคนี้กลับมาหลอนเหมือนคำทำนายล่วงหน้า และเธอเริ่มรู้สึกว่าความจริงกำลังโหดร้ายยิ่งกว่าฝันร้ายใดๆ เสียงลมทะเลกระแทกเข้ากับระเบียงคอนโดของนาเดียยามค่ำ เธอยืนตัวสั่นมองแสงไฟเมืองดูไบพร่ามัวในน้ำตา เสียงโทรศัพท์สั่นไม่หยุดบนโต๊ะแต่เธอไม่กล้ารับ ชื่อที่โชว์หน้าจอคือชีคาลิดอีกครั้ง เธอปล่อยให้สายตัดไปก่อนเสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที แรงเคาะหนักเหมือนกำปั้นเหล็กกระแทกบานไม้ เธอหายใจติดขัดร่างแข็งค้างไม่กล้าขยับแม้ก้าวเดียว เสียงเคาะเงียบหายแต่เงาดำสะท้อนผ่านช่องไฟประตู นาเดียค่อยๆเดินถอยหลังไปซ่อนหลังโซฟา เสียงบานประตูเปิดออกเองอย่างช้าๆจนบานสั่น กลิ่นน้ำหอมอาหรับเข้มข้นลอยเข้ามาพร้อมอากาศเย็น ร่างสูงสง่าในชุดคลุมหรูหราก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ ชีคาลิดยิ้มบางสายตาคมกริบราวเหยี่ยวจับเหยื่อ ผมบอกแล้วไม่มีประตูไหนกั้นผมได้ เสียงทุ้มต่ำสะกดขาของเธอให้หมดแรง เธอพยายามลุกวิ่งแต่เขาขยับเร็วกว่าที่คิด มือใหญ่คว้าแขนเธอแน่นจนเจ็บ คุณคือของผมไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ น้ำตาเธอไหลแต่ทันใดนั้นเสียงอีกคนดังขึ้น ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ คู่หมั้นของนาเดียยืนที่ประตูมือถือปืนสั่นไหว ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัวปะปน ชีคาลิดหัวเราะเบาๆเหมือนทุกอย่างเป็นเพียงเกม ในที่สุดเขาก็ยอมแสดงตัว นาเดียมองชายสองคนสลับกันหัวใจแทบแตกสลาย เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคู่หมั้นถึงรู้ทางมา คู่หมั้นจ้องชีคาลิดเขาพูดด้วยเสียงสั่นแต่ชัดเจน นายเอาเงินนายเอาอำนาจแต่เธอไม่ใช่ของนาย ชีคาลิดยกยิ้มกว้างรอยยิ้มเย็นเหมือนคมมีด แล้วทำไมนายยังรับเงินจากฉันมาตลอด ประโยคนั้นแทงหัวใจนาเดียเหมือนคมดาบ เธอหันไปมองคู่หมั้นด้วยความไม่เชื่อ เขาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะหลบตา มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด แต่สายตาของชีคาลิดเต็มไปด้วยชัยชนะ เขาคือคนที่ขายคุณให้ผม นาเดียแทบหายใจไม่ออกโลกทั้งใบพังทลาย คู่หมั้นพยายามอธิบายแต่เสียงสั่นจนฟังไม่ชัด น้ำตาไหลพรากขาทรุดจนเกือบล้ม ชีคาลิดก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือเช็ดน้ำตาเธอ เขาไม่รักคุณเขาแค่ใช้คุณแลกเงิน เธอสะบัดหน้าหนีแต่หัวใจแตกเป็นเสียง ทันใดนั้นเสียงปืนดังลั่นกลางห้อง กลิ่นควันปืนฉุนแสบจมูกทันที ชีคาลิดชะงักเล็กน้อยมองไปที่คู่หมั้น แต่ปืนในมือคู่หมั้นสั่นไหวเหมือนจะร่วง เลือดแดงเข้มไหลหยดลงบนพื้นกระเบื้องหรู แต่ไม่ใช่ของชีคาลิด มันไหลจากหน้าอกของคู่หมั้นเอง ดวงตาเขาเบิกกว้างเหมือนไม่เชื่อสิ่งที่เกิด เขาทรุดลงช้าๆเลือดไหลประเต็มเสื้อ ปืนหลุดจากมือกระแทกพื้นดังสนั่น นาเดียกรีดร้องสุดเสียงเสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ชีคคาลิดยืนมองด้วยสายตานิ่งเย็น เขาไม่ขยับแม้แต่น้อยเหมือนวางแผนทุกอย่างไว้แล้ว นาเดียโผไปกอดร่างคู่หมั้นที่กำลังสิ้นลม เลือดอุ่นไหลอาบแขนและเสื้อผ้าเธอเปียกชุ่ม เสียงหอบหายใจของเขาเบาลงเรื่อยๆ ก่อนริมฝีปากจะขยับช้าๆ ผมขอโทษ แล้วดวงตาเขาก็ปิดลงช้าๆ ไม่มีวันลืมอีก เธอร้องไห้จนแทบขาดใจร่างสั่นระริก แต่ชีคาลิดก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ เขายื่นผ้าเช็ดหน้าสีขาวสะอาดมาให้ ตอนนี้คุณเป็นของผมจริงๆแล้ว เสียงเขานุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอำนาจเย็นเยือก เธอเงยหน้ามองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เลือดคู่หมั้นย้อมมือเธอแดงฉานเหมือนตราประทับ แสงไฟจากเมืองส่องผ่านกระจกเข้ามา ส่องให้เห็นภาพเธอคุกเข่าอยู่ข้างศพ และชีคาลิดยืนอยู่เหนือราวกับผู้ชนะ เธอรู้แล้วว่าฝันร้ายนี้เพิ่งเริ่มต้น และคำตอบทั้งหมดอาจมืดดำกว่าที่เธอเคยคิด